สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 119 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2565 ตอนเราไม่มีทางเข้าใจคนอื่นได้ถ้าไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ชีวิตของเขา คุณอยู่กับผมอธิพงษ์ พนเศรษฐพงศ์ครับ วันก่อนนี้ครับผมได้ไปเยี่ยมน้องชายครับ แล้วน้องชายผมก็ดีใจมากนะครับที่ผมไปเยี่ยม เพราะว่าผมอาสาจะดูแลหลานสาวให้นะครับ ก็คือลูกสาวของน้องชายนะ เขาจะได้ไปเที่ยวกับภรรยานะครับ เนื่องจากในเวลาปกตินั้นน่ะแค่ดูแลลูกและทำงานเนี่ยก็จะแย่แล้วนะครับ พอเป็นวันหยุดแล้วมีคนดูแลลูกให้เนี่ยก็เลยเป็นโอกาสพิเศษที่จะได้ใช้เวลากัน2คนกับภรรยา ซึ่งปกตินะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็เปิดทีวีดูกับหลานสาวอายุ8ขวบนะครับ เราดูเรื่อง Arcane กันทาง Netflix นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ผมแนะนำมากๆเลยแหละ อย่าเห็นว่าเป็นการ์ตูนแล้วจะเป็นอะไรสำหรับเด็กๆนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวสำหรับผู้ใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับและเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากทั้งภาพเสียงและบทนะครับ ใครยังไม่เคยดูผมบอกเลยนะครับ อย่าพลาดนะ ผมจะเล่าเกี่ยวกับในเรื่องนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เนื้อหาสำคัญนะครับ เป็นเพียงจุดเล็กๆที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรพิเศษครับ แต่ถ้าใครอยากดูด้วยตัวเองทั้งหมดเนี่ยก็ข้ามตอนนี้ไปก่อนนะครับ ดูหนังแล้วค่อยกลับมาอีกทีนึง ในเรื่องนะครับ คือกลุ่มของตัวเอกนั่นนะเป็นเด็กวัยรุ่นจนๆจากฝั่งที่ไม่ค่อยพัฒนาของเมืองนะครับ แล้วก็ ในตอนที่1เนี่ยเด็กกลุ่มเนี่ยก็แอบเข้าไปขโมยของจากบ้านคนรวยในฝั่งที่พัฒนาแล้วของเมือง ระหว่างทางกลับบ้านนั้นน่ะก็มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นจากฝั่งที่ไม่ค่อยพัฒนาของเมืองด้วยกันเนี่ย โผล่ออกมาพยายามจะแย่งของที่ขโมยมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเกิดการชกต่อยกันเพื่อแย่งชิงของกันนะ ในฉากนี้นะครับหลานสาวของผมเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่า ทำไมเขาต้องทะเลาะกันด้วยล่ะ ผมหยุดหนังนะครับแล้วก็หันไปถามหลานว่า หนูเคยท้องหิวแล้วไม่มีข้าวให้กินไหมคะ หลานสาวเนี่ยส่ายหน้าแล้วก็บอกว่าไม่เคยค่ะหิวเมื่อไหร่ป๊าป๊ามาม่าก็หาอะไรให้กินตลอด ผมตอบกลับไปว่าคนในหนังเนี่ยเวลาเขาหิวข้าวเนี่ยก็ไม่มีข้าวให้กิน อยากกินก็ต้องไปขโมยของมาขายเพื่อให้มีเงินมาซื้อของกิน คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่มีกินเหมือนกันก็เลยมาพยายามขโมยของต่ออีกทอดหนึ่งหนูเข้าใจไหมคะ หลานสาวส่ายหน้า ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เด็กอายุ8ขวบนะครับจะเข้าใจสถานการณ์ชีวิตที่ตัวเองไม่เคยเจอได้อย่างไรนะครับ แต่จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เด็ก8ขวบหรอกที่จะเป็น ผู้ใหญ่เองก็เหมือนกัน ต่อให้อายุมากแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจสถานการณ์ชีวิตที่ตัวเองไม่เคยเจอได้นะครับ ผมเองนั่นนะครับเติบโตในกรุงเทพจนจบม.ปลาย จากนั้นจึงได้มาเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่จังหวัดขอนแก่น ช่วงก่อนที่จะมาขอนแก่นนั้นนะผมนึกภาพภาคอีสานไม่ออกเลย รู้แต่ว่าผู้คนโดยเฉลี่ยเนี่ยยากจนและความรู้กับระดับการศึกษาเนี่ยก็เทียบกับคนในกรุงเทพไม่ได้ แต่ผมไม่มีความเข้าใจว่าเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้น เขาไม่สนใจเรียนกันเหรอหรือไม่ตั้งใจทำงานหรือมัวแต่กินเหล้าเมายา ผมก็มีความเชื่อเกี่ยวกับภาคอีสานคล้ายๆกับที่คนกรุงเทพทั่วไปมี จนผมได้มาอยู่ที่ภาคอีสานเนี่ยผมถึงได้เจอว่าสถานการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยแตกต่างออกไปจากที่ผมเคยคิดไว้มาก เขาไม่ได้มีตัวเลือกมากนักว่าจะทำงานอะไรเพราะเศรษฐกิจไปกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ และแน่นอนว่าพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยระบบการศึกษาและสิ่งสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็พลอยมีน้อยตามไปด้วย ซึ่งก็ทำให้การพัฒนาเกิดได้ยากขึ้นไปอีก มันก็เลยเป็นวังวนที่ทำให้ชีวิตคนจำนวนมากเนี่ยวนอยู่ที่เดิมไปไหนไม่ได้นะครับ อาหารการกินก็ไม่ทั่วถึงจนเป็นภูมิภาคที่มีภาวะแคระแกร็นสูงที่สุดในประเทศไทยนะ สรุปคือความเชื่อเดิมๆที่ผมเคยมีนั้นน่ะ ไม่ได้ตรงกับโลกความเป็นจริงเลยสักนิด แล้วถ้าผมไม่ได้มาอยู่ที่ภาคอีสานด้วยตัวเองเนี่ย ผมก็คงจะไม่มีวันเข้าใจชีวิตของคนแถวนี้ ดังนั้นเนี่ยการไม่เข้าใจชีวิตและมุมมองของผู้อื่นเนี่ยจึงเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องประหลาด ทว่าสิ่งที่ประหลาด ก็คือคนที่ไม่ตระหนักว่าตนเองนั้นน่ะไม่ได้เข้าใจชีวิตผู้อื่นอย่างถ่องแท้ แต่กลับใช้วิถีชีวิตและมุมมองของตนเองไปตัดสินผู้อื่น ถ้าเราจะคิดพิจารณาเกี่ยวกับผู้อื่นที่มีวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกับเรา สิ่งที่เราควรทำคือเรียนรู้เกี่ยวกับเขาเสียก่อน ไม่ใช่ตัดสินเขาด้วยสภาพแวดล้อมของเรา วันนี้ขอฝากแง่คิดตรงนี้ไว้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ